มันอยู่ตรงทางออกมันเลี้ยวไปมันเลี้ยวฝั่งตรงข้ามแล้วไอ้เฟรมมันเลี้ยวไปฝั่งตรงข้ามมึงเดินมาตรงที่มึงบอกกูอะเฟรม
เมื่อกี้ เมื่อกี้มันเลี้ยวขวา ไอ้ทางยาวอะเหรอ
ไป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 เราไปกันเถอะ
เออ
เคนเคนเคน
ตรงนี้แม่งน่ากลัวกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
เชี่ย
กูอยากร้องไห้วะ
โอ้โห
เออ
อุ๊บ
โรงพยาบาลประสาท
อุ๊ยอย่างน้อยตรงนี้ก็สว่างขึ้นกว่าเดิมนิดหนึ่ง
ไอ้นี่ ทำไม
<chuckles> ตู้เฮ้ยเดี๋ยวเข้า
<laughs>
เฮ้ย
กูว่าชัวร์
มีอะไรให้เขา
ไอ้
คนเดียวด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเข้ามาด้วยกันได้ไหม
ได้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 
ได้
มึงเปิดประตูดิ
ไม่ต้องกดปิดโบ๊ทโบ๊ท
มันไม่มีผีป่ะ
โบ๊ทเดี๋ยวไม่ลองเข้ามา
เราจะปิดทำไมแล้ว
ลองเข้ามาว่ามัน4 คนได้ไหม
ได้ได้ได้ตัวมันซ้อนกันได้
ได้
งั้นเปิดไว้ดิ
ใครขังกูเนี่ย
เปิดทุกตู้เปิดทุกตู้เลยปะเออทุกตู้เลย
โอ้โหกูไม่ชอบทางแบบนี้
เปิดเอาไว้ทุกตู้เลย
กูว่ามันมาแน่เลยวะทางแยกแบบเนี้ย
ใครปิดตู้
กูเห็นแล้วอยู่ด้านซ้าย
อืม อืมอืม
เดินมาได้ไหม
อย่าปิดตู้อย่าปิดตู้อย่าปิดตู้ขอร้องขอร้อง
เดินมาได้มันเดินมาได้มัน
เข้าไม่ได้
เดินมาได้มันเดินมาได้ ปิดละ
อืมกูว่าแล้วโบ๊ทกูว่าแล้ว
ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้รอบนี้น่ากลัวกว่าเดิมอีก
ทฤษฎี
โอ้ยเอ้ย
ออกมาออกมาโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท
อยากลอง
ไปยัง
ไอ้
อย่าปิดตู้นะเว้ยอย่าปิดตู้ เปิดค้างเอาไว้
เราเจอเกมผีในตำนานแล้วเว้ย
ไอ้ป๋ามันไปแล้ว
<chuckles>
<laughs>
ไอ้เกมผีเกมนี้โคตรเหี้ยเลย
เอ้ยเนี่ยแหละเว้ยความสนุกเออสนุก
ไอ้เหี้ยห้องข้างหน้าเปิดได้ไหมลองเปิดดิเฟน
สนุกกว่าเกมที่เราเยอะเลย
เราหลบในห้องได้
มีอะไรเก็บไหม
ไม่มี
เอ้ย
จริงเปล่า
เอ้ยพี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 
อยู่ไหน
ไอ้ปาล์มอย่าปิดตู้
ผีมาไอ้เฟน ผีไปยัง
เออ
ปิดตู้ดิ เปิดทำไม
ก็ได้ยินเสียง
เปิดทำไม
ก็ได้ยินเสียงเปิดปิด
เปิดทำไม
ก็ได้ยินเสียง
ฟิ
เปิดทำไม
ได้ยินเสียงเปิดปิดอยู่ข้างนอก
มึงเปิดทำไมปิด มึงเปิดทำไม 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 มึงจะเปิดทำไมกูไม่ปิดแล้วไอ้โง่
ไอ้มึงเองก็เปิดปิดทำไมเนี่ย
เออ
ผีไปแล้ว
ออกมาออกมา
ห้องนี้อ่ะเปิดได้ไหม เฮ้ยห้องนี้มันเปิดได้อยู่อะ
มันเดินมาแล้ว
ขอที่อย่าเลย
<chuckles>
เฮ้ยไปถูกว่ะ
มีอะไรไหมเราลองดูก่อน
เฮ้ยแมลงสาบตัวโคตรใหญ่เลย
ไอ้เหี้ย
ไม่กลัวผีนะกลัวแมลงสาบเฮ้ยกุญแจ
เฮ้ยนี่กุญแจนี่กุญแจนี่กุญแจเฮ้ยเดี๋ยวมันบอกว่าอะไรเดี๋ยว
กุญแจ
สงสัยอะไรเอ่ยควายงง
โบ๊ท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 เปิดไว้เลยอย่าปิดดิ
ไม่ผีมาผีมา
ฟิตฟิตฟิต
ไอ้โบ๊ทไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีไอ้ขยะสังคมไอ้ปรสิตรกโลก
ปิดดิเชี่ยมึงเปิดทำไม
ไหนพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
กูอยู่ในตู้กับไอ้ฟ้ากับไอ้เคน เฮ้ยห้องนี้เปิดแล้ว
พวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้ที่สีแดง
พวกมึงอยู่ไหนกัน
ไม่มีหัว
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เฮ้ยโกโกวาโกโกวา
<laughs>
ผีอยู่ข้างหน้าผีอยู่ข้างหน้าผีอยู่ข้างหน้า
โกโกวาไอ้โบ๊ทโกโกวาหลังมึง เดี๋ยวกูมาไปนึงไปรับของก่อนเดี๋ยวมา
กูเห็นไอ้เฟนอะมันเดินเข้ามาแล้วแม่งก็ตายต่อหน้าตาเลย
นี่เลยอะ
เปิดแล้ว
โบ๊ทอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ไปเปิดแล้ว
โบ๊ทอยู่ไหน
มันผีอยู่ซอยสุดท้ายซอยสุดท้าย
แล้วโบ๊ทอยู่ซอยไหน
อยู่ฝั่งตรงข้ามคาเฟ่ทีเรีย
นั่นไงนั่นไง
โบ๊ทอยู่ซอยสุดท้ายหรือซอยไหน
ซอยสุดท้ายดิ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ผีไปฝั่งคาเฟ่ทีเรียนะ
ไหนมึงบอกไม่น่ากลัวไอ้เด็กเหี้ย
ผีไปทางไหนไม่ได้ดูปะ
ผียังอยู่ซอยสุดท้ายอยู่เลยไอ้เฮียไม่ไปไหนเลยสัตว์
เคนเปิดตู้ไว้นะ
ครับผม
ผีไปฝั่งอีกฝั่งนึงนะไปฝั่งห้องไม่ใช่ห้องคาเฟ่ทีเรีย ไปไม่กลับเลยไอ้เฮีย
จะไว้สัตว์ กู
เคน
กูได้ยิน
เดินชน
เขาเรียกว่า
เสียงเปิด
เข้าห้องอะกูเดินชนประตู
เคนเขาเรียกว่าทักษะขั้นสูงเจอผีแล้วเงียบไง
ไม่เป็นไรเฟนกูเปิดไว้ทุกประตูละ
เดี๋ยว พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยโบ๊ท
ไอ้โบ๊ทโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
มึงอยู่ไหนเนี่ย
กูมือสั่นเลยเหี้ย
ผีแม่ง
ฮัลโหล
ปาล์มเดี๋ยวกูไปรับมึงปาล์มมาก่อน
เดี๋ยวกูไปรับ
อันนี้คืออะไร
เพจโฟอ๋อวาง
ผมไม่เปิด
สี่กระดูก
กะโหลกสี่
เฮ้ยอันนี้ประตูเปิดได้
อีกแล้วเหรอ
อัน กะโหลกอีกแล้ว
สี่กระดูก
เอ้ยบันนี้เปิดได้
อันนี้ก็โหลอะไรเนี่ยมีใครเก็บยัง
อ่ะเดี๋ยวอันนี้มีเลขสองอันนี้มีเลขสอง
เฮ้ยกูวางแล้ว
โบ๊ทอยู่ไหน
กระโหลกที่สี่กูวางแล้วนะ อยู่ในห้องประตูไม่เหรอ
เดี๋ยวมีเลขสองเสาเลย
ไหนไหนไหน
ตรงเสาแรกมาไม่ใช่โหล
ไหนวะไหนไหน
ไม่ใช่เสา
ไหน
ไม่ใช่ทางออกเว้ย แต่เป็นทางไปต่อ
ใช่มันมืด
ไอ้
โหลด
ไม่เอา
เหี้ย
แมปต่อไป
เดิน loading นะ
เอ้ย อยาก
เอาไม่โหลดสักทีวะ
ขอร้อง
เอ้ยโหลด
เอาโหลดแล้ว
นั่นเดี๋ยว
เราต้องมาดูกันเอ้าทำไมไฟฉายกูขึ้นสนิมล่ะ
จะเอาเอ็นจะเอากูด
อะไรนี่
เออไฟฉายกูก็สนิม
เอ็นได้ไหมล่ะเกมนี้
เดี๋ยวที่นี่มันที่เดิมแล้วกูก็เห็นแล้วนะจ๊ะมันอยู่ตรงนี้ หายไปละ ไม่หายไม่หายมันจะอยู่ตรงนี้
โบ๊ทตามมา
กูตามไม่ได้เฟนอยู่ข้างหลังมึง
ไอ้เป็นตัวแดง
กูถอดหูฟังแล้ว
เป็นกันกล้วยเป็นกันกล้วย
ผีมันโกรธพวกมึงอ่ะ
ฟังแล้วจ้า
ไอ้เป็นมันเป็นกันกล้วยไปตาแดงตาแดง
ตู้เปิดไม่ได้
ด้านหลัง
ตู้หลอกปาล์มตู้หลอก ไอ้ปาล์มตามมาปาล์ม
ผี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 
มึงบอกกูทำไมเคนมึงบอกตัวเองเถอะ
เพราะมันมาทางนี้แล้วไงเฟน
ไอ้ ห้องนี้ต้องใช้โกคี
หลบตรงไหนตรงนี้เหรอเคน
ใช่ใช่ใช่
วิ่งปั๊มวิ่งวิ่งวิ่ง stamina กูจะหมดปั๊ม stamina กูจะหมดไอ้
เข้ากัน
เอ้ย กูรู้เหลี่ยมกูรู้เหลี่ยม โอ้ลิ motherfucking
อยู่ฝั่งนู้นแน่เลยเฮีย
ด้านหลังด้านหลัง
ด้านหลังมีอะไรด้านหลังมีอะไรกูเห็นแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ไอ้โบ๊ทไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยก็เห็นว่ามึงยืนตรงนั้นนะกูก็นึกว่ามึงจะไม่ตามอ่ะ
ลองมาส่องไฟฉายดูดิ
ถ้าผีไล่เราจะมุมแบบ
เอ้ยไอเฟนเราไปเปิดห้องตรงกลางไหม กูเห็นแล้วเฟน
โบ๊ทเห็นเหมือนกูไหม
ผีอยู่ข้างหลัง
ผีแดน
ไปเป็นไปเปิด
ไฟฉายไฟฉายเราโคตรกระจอกเลยเว้ยถ้าอยู่คนเดียวอะ
ผ่านตากบ
ใช่ไง สู้ไฟฉายกูไม่ได้หรอก
ห้องนี้เปิดไม่ได้ก็ต้องหาห้องอื่นห้องอื่นอยู่ไหน
เดี๋ยวทางไหนทางไหนทำไมมันซูมอะ
หน้ามึงอะไอ้นาย
อ้าวเคนโดนอ้าวเคนไม่โดน
เข้ามาเข้ามา เอ้าไอ้เหี้ย
เป็นเดินออกไป
เอ้า
เอ้ากูโดนเฉย
แม่งหลอดสำเร็จแล้วแม่งก็บ้าหนีไปเลย
เป็นไงล่ะ
ทุเรศโพด
ไอ้ไอ้เป็นอยากจะแกล้งกูนัก
ผีอยู่ตรงจุดเกิดเลยนะ
เวรการตามสนองเราหาห้องไม่เจอว่ะห้องมันอยู่ตรงไหนวะ
กูเดินวนตรงกลางแล้วนะไม่มีห้องอะไรเลยนะ
ไปไงอ่ะหรือเราจะต้องติดอยู่ในนี้ตลอดกาลวะ
หรือเราหยิบกุญแจมาผิด
โบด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 
ผีอยู่ไหนกูโดนผีไล่กูอยู่
ผีอยู่ตรงนู้นตรงนู้นตรง
ผมรอ
โบ๊ทเริ่มคิดเยอะจนมองไม่เห็นของที่อยู่ข้างหน้าเหรอ
ความกลัวมันบังตา
โบ๊ทโบ๊
ผีมันไม่
ไง
ทโบ๊ท
มองข้างหลัง
โบ๊ทระวังมันยูเทิร์นนะ
มันยูเทิร์นไปหายปาม
ตาย โอ้ยเหี้ย
ดู
บางตัวแตกเป็นจุนเลย
กูเปิดให้ กูเปิดแล้วกูเปิดแล้วเปิดไม่ได้
เปิดอีเหี้ย
ไอ้ดอ unlock แล้ว unlock แล้วอ่ะ chapter 1 bad end